เราบวชแบบฉิบหายมากฉิบหายน้อย 300,000 หมด มาที่นี้ต้องฟังให้ ต้องรู้ฟังนะ ต้องตื่น ต้องตื่นรู้ด้วยนะ และต้องใช้สื่อให้เป็นประโยชน์ ทำนั้นด่าว่า พ่อหลวงขาวนี่ด่า ไม่ได้ด่า พูดตรงไปตรงมา พ่อหลวงวัดนี้ และพูดระบบสีมานุฉันท์ ไม่มีกระถาดอกไม้ ไม่มีกระถาดอกไม้ ฉะนั้นนะ ปัจจุบันนี้คนอื่นไม่รู้นะ แต่สำหรับฉันนี่วิเคราะห์มาแล้ว ว่าการบวชแบบนี้ได้ทั้งบุญได้ทั้งกุศล เพราะสมกับคำว่าบวช บวชก็แปลว่าเว้น แต่ถ้าบวชแบบฉิบหายมากฉิบหายน้อย เจ้านาคก็ตอนใจก็ไม่ ตอนนี้ยังได้เข้าโบสถ์ที ไม่ได้เข้าโบสถ์ที ผัวเมาจะพาเจ้านาคเวียนนวล จ้างเขามา เขามาช่วยให้เราทำเล เดินไปเป็นนาคถึงก้าว ถอยหลังสามก้าว
เป็นไม่รู้
เอา คุณอยากคุยก็เรียกฉันคอยถามทีหลัง ฉันเดี๋ยวดอกว่าแต่เลย เดี๋ยวฉันจะพูดเดี๋ยวป้าให้คนก็สิ่งที่ใจคุณจะต้อง คุณต้องตอบเลย จินตนาการที่จินตนาการ เพราะฉันไม่ได้พูดเรื่องนอกเหตุการณ์ แล้วกลายเป็นค่านิยมแล้ว แล้วปัจจุบันนี้อำเภอท่าแซะมีอุปัชฌาย์สองรูป คือพ่อหลวงเสือขาวกับเจ้าคณะอำเภอ บางครั้งโอ้ ทำใจลำบาก แล้วต้องวิ่งเลาะทั้งวัน บางทีไปบวชสองหรือสองห้อยครั้ง แล้วอุปัชฌาย์นี่ถูกเลาะถูกต้ม บวชแบบหวานนะ ถูกเลาะถูกต้ม เพราะคนถ้าบวชแบบนู้นต้องมาอยู่วัด ให้ไปลงพระ ฝึกการกราบการท่องได้มั่งไม่ได้มั่ง แต่นี่มันถึงว่าแล้วข้อวันสึกไปแล้ว แล้วก็การแก้แล้วว่า สมภารก็ถูกเลาะถูกต้ม ถ้าไม่รับไหว้ด้วยปิ่นโตมรถเรานะ ไม่รู้เราจะมารับ โน้มพาไปหา มันก็พาไปหาพ่อหลวงดำเถอะ นี่ปัจจุบันนี้พ่อหลวงดำเสร็จแล้วก็พาไปหาไอ้บ่าวเงี่ยม แกสามัคคีใจ
บ่าวเงี่ยม
ฮะ คุณอย่าไปเรียกมันฉันนะ แต่ปัจจุบันนี้คณะสงฆ์จังหวัดชุมพรกำลังรังเกียจท่าน แต่ชาวบ้านไม่รังเกียจ เขาไปทำอะไรมาผิดแผกมากมาย ปีแล้วดู พระปาราชิกถูกจับสึกข้างเช้า ข้างบ่ายมาบวช ก็ที่นี่ข้าวมาไปบวชให้ แล้วแกถูกพักราชการจากหน้าตำบล นี่ก็ถอดออกจากหน้าตำบลให้คุณยีดเป็นแทนที่วัดเดียวกันนั้น ฉะนั้นเราวันนี้ไม่ได้บวชในรูปแบบนั้นนะ ที่พ่อหลวงพูดวันนี้ เราบวชวันนี้ได้ทั้งบุญได้ทั้งกุศล บุญคือบวชแล้วสบายกายสบายใจ สองกุศลบวชแล้ว เรามีความฉลาดขึ้น เราบวชไปทางฉลาดตรงไหน แล้วเราเจ้านาคก็หอบหักหักหัก ขี่ม้าเกะกะ ที่เวียนรอบโบสถ์นั้นนะ เพราะม้าคน ทีนี้จะถามคนนะ ม้าส่องนั้นนะ มันแดะน้ำไรเข้าไปเล่าเฮ้ย ทีนี้จะถามนะ น้ำไรแล้วม้าส่องสิ ทีนี้จะถามไม่ตอบเลย
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ น้ำนรกก็คือน้ำเหล้า ไม่รู้ นี่ตอบแบบประชดว่าไม่รู้
รู้ค่ะ
ก็คนเห็นกิริยาหรือเปล่า แล้วม้าส่องที่เจ้านาคขี้คอนะ ขี้คอจะไม่รู้สิ แสดงว่าเราไม่ตื่นรู้เลย ไม่เชื่อ ฉะนั้นวันนี้เราได้เรียนประเด็นนั้นมา ฉลาดขึ้นแล้ว ฉะนั้นขอเอาความฉลาดการบวชนี้มาทบทวนนะ แล้วอีกอันหนึ่งเล่า คนที่มาแห่นาควันนั้นนะ 200-300 นะ กับเทียบวันนี้ อันไหนสะดวกกว่า โน่นเจ้า แต่เสร็จแล้วพอแห่นาคเสร็จแล้วสามรอบนะ คนเข้าในโบสถ์ 12 คนก็มาตัวนึงแล้ว นอกนั้นมันไม่เข้ามา เพราะเจ้าภาพไม่ได้ชวนมาฟังเสียงนาค ชวนมาแห่นาค อย่าไปโทษเขา แล้วบางงานนะแบบนี้นะคุณเอ้ย เรากำลังอยู่ในโบสถ์ มันยังไม่หายหรอย มาว่าเจ้าภาพขาดทุน รำไม่ได้ 12 ท่า ไปตรึมๆ ตรึมๆ ถึงหน้าโบสถ์เขาแก้วนั้นได้ก็หมด โอ้ ลำบากใจนะ ฉะนั้นเจ้าอาวาสก็ด่ากันตัวนี้ ถูกเลาะ ถูกเลาะเลย ก็จะบางครั้งโอกาสก็ไม่ว่าง ฉะนั้นโอกาสที่จะนั่งพูดคุยอย่างนี้น้อย เพราะบางครั้งต้องไปบวชวันสองแห่ง แต่ว่าคุยมาอยู่ตรงนี้ อ้าว เดี๋ยวคนนั้นก็คอยแล้ว เดี๋ยวก็โทรมาบอกว่า โอ้ รอบที่ 3 นะครับ เราก็ต้องรีบแล้วนะ เราก็บวชแบบมันว่า แบบที่เธอเคยบวช บวชอย่างนี้แหละ ฉะนั้นวันนี้นะ เราสมบูรณ์นะ พิธีการบวชของเราก็ ซึ่งเราจะเป็นเจ้านาคไม่ได้นาน ในอันหนึ่งเราก็ย้อนไปแล้วนะ สมมติว่านาคบวชแบบอย่างไรอย่างไรนะ ตั้งแต่คืนนะก็ร้องเจ้านาคนะ เจ้านาคโกนหัวคนนี้เลย แต่งชุดขาวขึ้นไปบนเวที เดี๋ยวใจที่ 5 นาทีแล้วมาสึกเจ้านาคแล้ว จริงเปล่า ทีนี้จะถามให้ตอบแล้ว จริงเปล่าที่เคยเห็นนะ จริงเปล่าเรา อ้าว นั่นสึกนาค แต่เรามาโยกใจว่ามันนั่งหยาบแล้ว แล้วก็เปิดก็เปล่าหัวแดง บอกข้านิยม ฉะนั้นเธอไปเห็นอย่างนั้นอย่าทำตามนะ ต่อไปไม่รู้ไม่ได้ ถึงจะบวชยอๆ แบบนี้ไม่ได้ก็ไม่ได้ เอาเลยทีนี้อันหนึ่งบรรพบุรุษของเราว่า คนที่มีลูกมีหลานได้ลูกให้หลานบวชพระบวชเณรนะ เขาว่ามันมีประโยชน์มาก แต่คุณเปรียบเทียบดูปัจจุบันนี้จะได้ประโยชน์อะไร แล้วมันสึกมาก่อน มันก็เปิดนะ สมมติสึกได้ ไอ้เด็กกาวแต่จิตใจมันจะเป็นพระ แต่พระเราก็ซ่อมโรงไปอยู่ธรรมดาอยู่ประจำ อย่าเพ้อรู้วันสึกก็เลย เขาไม่ห่วงกันสมภารนะ เดี๋ยวนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละ อย่าเพ้อรู้ก็เลย สมภารบอกเขาแก้วไม่แล้ว หลวงตา อย่าแย่งเขาก็เลยเนาะ อย่าแย่งสมภาร ฉะนั้นทำใจเป็นลูกศิษย์ ไม่ต้องดูวันสึกเลย ได้สึกแน่ วันบวชวันไหนได้ แต่การสึกถือโบราณว่าหาวันดีสักหน่อย สำคัญ อย่าหายใจเข้าหายใจออกก็สึก หายใจเข้าหายใจออกก็สึก ทีนี้เขากล่าวไว้แล้ว คนที่เอาเจ้านาคมาบวชนะ เขาว่าเทพบุตรเทพธิดานะ ที่แห่นาคมาบวชนะ ฉะนั้นพวกคุณวันนี้ คนจะไม่ยอมรับก็ตามใจ ก็พวกคุณเป็นเทพบุตรเทพธิดา มาด้วยความเป็นมนุษย์ รื่นเริงบ้างก็ไม่ว่ากัน การแห่เดี๋ยวคนจะฟังหาว่าจะพูดว่าไม่แห่นะ แห่แต่พอดี นี่ไม่พอดี ฉะนั้นวันนี้ทุกคนนี่เป็นเทพบุตรเทพธิดานะ เทพบุตรก็คือผู้ชาย เทพธิดาคือผู้หญิง ถึงคุณจะไม่ได้แต่งชุดสวยงามก็เป็นได้ แต่ที่แบบมันว่านั้นอะไรล่ะ เจ้าภาพอุ้มน้ำนรกไปแจกก็มันนาเลยยังดีใจ ได้ตรงนั้น แล้วเจ้านาคหัวฟาดหัวเหวี่ยง ตัวนี้แต่ละยกยากเคยเห็นแล้ว สามรอบ รอบละคน มาแก้กานั้น พอถึงจุดตรงนั้นก็ถอด มาเดินข้างหลัง ลุก นาคก็ไม่ต้องร้อง โว้ เขามีเทคนิคซะแล้ว เพิบกับเรือก็แบกแทน นั่นก็รถเอาข้างหน้า เอาไปล้วงคอลากออกมาเป็นอยู่ข้างบน ฉะนั้นก็ขอฝากว่า เราถึงจะไม่ได้มีพิธีในเรื่องต่างๆ ก็เรียกว่าเราเอาทางบุญทางกุศล เอาอันที่สองเรา และพวกที่แห่แบบนั้นนะ เรานี่มาจากพื้นมนุษย์นะ แต่บอกก็ว่าได้แห่ลูกแห่หลานมาบวชมาเป็นเทพบุตรเทพธิดา เหมือนกับมาจากสวรรค์ และพวกนั้นที่แห่แบบอย่างใดอย่างใดนะ มาจากไหนอะ ถามคนหลังว่ามาจากไหน ทราบว่า เอาตอบเลย คนผู้ชายมาจากไหน ทราบว่า เปรียบเทียบเลย มาจากนรก ดูลีลาท่าที ขอโทษนะ วันนี้คุณจะใส่หมวกสองใบนะ ชาวนู้นคุณอาจจะนั่นไม่ว่า แต่วันนี้ แม่เอ้ย กูไม่ได้แต่งไม่ได้ออก ถึงได้พวกไปนั้นได้น้ำนรกทั้งสองสามนั้นแล้วโว้ย พอหลวงน้องเรือไม่ได้พูดโกหก แต่พูดจริง แต่ว่าพูดความรู้สึกคนพูดจริง เรายังมีลูกเดียวนี้ พุทธเจ้าที่กล้าพูดให้ญาติโยมได้ฟัง แต่ละคนไม่กล้าจะพูดนะโยม เฮ้ย ดูเถอะ กันหมดเป็นหมด จากหน้าโกง ตายาจะพูด แล้วกันไปเลย แต่อันนั้นเสร็จแล้ว มาจากนรกคนต่างๆ ก็ดู และพวกไอ้โยมบาลก็อยู่บนรถนะ คุณลุงเต้ยอยู่ที่ใส่หมวกคาราบาวนะ 2 ปีล่วงแล้วที่บางสะพาน พอเจ้านาถูกแทงตาย มันเกินสามรอบ ก็พอทีเลยลูกเอ้ย ครับโอ้ย สวดเข้าไปเลย ก็พอนั้นซัดนรกแล้ว ถ้ากูก็มาบวชเนี่ย นั่นขาพอกู กูกลับไปฆ่ามันก่อน ก็มาบวชนะ นั่นพูดแบบนักเลง แล้วเป็นออกมา เป็นออกมาเลย ฉะนั้นวันนี้เราถือว่าโชคดีนะ แต่ในวันนี้ขอถ้าเป็นเทพธิดานะ ก็ไปเป็นไอ้นางเปรตนางจัญไรนั้น ก็ที่พระคนอื่นที่นามันที่ก็ว่ากัน ตอนนี้ข้อทำงานเยอะนะ แต่จำไว้บ้าง แต่จำไว้บ้าง แต่ถ้าจะไปพูดก็อย่าพูดให้หมด แต่บอกเลย พอลบเสื้อขาวไว้ตรงเดียวแล้วแกพูดมาอย่างนั้น ไม่ต้องปกปิด เขารู้ อ้าว ตอนนี้อ้าว นั่งคุกเข่า ประนมมือ ตอนนี้เราได้เอาลูกหลานเข้าหาพระอุปัชฌาย์ อันเป็นคอพ่อคนที่สองของเรา ฉะนั้นตอนนี้เจ้านาคิดนะ เราเนี่ยตอนนี้เราเกิดใหม่นะ เกิดครั้งแรกเราเกิดจากท้องมารดาเรา มีรูปร่างกาย มีร่างกายยาววาหนาคืบกว้างศอกประมาณ แต่ตอนนี้เกิดใหม่ เกิดจากความเป็นมนุษย์มาเป็นพระ โดยมีอุปัชฌาย์นี่เป็นผู้ให้เกิด เราเกิดแบบง่ายๆ ฉะนั้นเราก็ต้องประทับใจเอาตรงนี้ไว้นะ เอามาไว้ เพราะการบวชมันก็แปลว่าเว้น ฉะนั้นตอนนี้เราก็ได้ทำพิธีอะไรต่างๆ ที่พอสมควรแล้ว เราได้ขอขมูขมาอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ให้เราน้อมระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้ดีรู้ชอบด้วยพระองค์เองก่อนแล้ว สอนผู้อื่นให้รู้ตาม เราที่บวชวันนี้ทำอย่างนี้ทำตามพระพุทธเจ้านะ แต่พวกไอ้ปัปปีจัญไรนั้นไม่ได้ทำตามพระพุทธเจ้าเลย ไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวเลย รื่นเริงขนาดไหน รื่นเริงขนาดไหน พุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน แต่พวกนั้นมาบานตรงไหน บานตรงไหน หัวบานมันว่าอย่างนี้ เอา อันที่สอง ให้เจ้านาแน่นอนมาเลือกถึงคุณพระธรรม พระธรรมในที่นี้ไม่ได้นะโมตัสสะ ไม่ใช่อรหังสัมมาสัมพุทโธนะ พระธรรมในที่นี้แปลว่าความสงบกาย สงบวาจา สงบจิตใจ ฉะนั้นเรามาคิดทบทวนนะ ตอนนี้เรามีความสงัดกาย สงัดวาจา สงบจิตใจแล้ว พระธรรมอยู่ที่เรา ตอนนี้พระธรรมจริงๆ นะ ความเป็นปกติคือพระธรรม แต่ถ้าบวชแล้วมันปกติตรงไหนแล้ว ไม่ได้ปกติตรงไหนเลย ฉะนั้นตอนนี้เราพระธรรมอยู่ในร่างเราแล้ว อันสุดท้าย อีกไม่ถึง 20 นาทีนี้ เราจะเป็นสามเณร เป็นเหล่ากอของสมณะ เพราะตอนนี้เราได้รับธงชัยของพระอรหันต์ไปแล้ว ธงชัยของพระอรหันต์คือผ้าเหลืองนี่นะ ธงชัยพระอรหันต์คือผ้าเหลือง ฉะนั้นตอนนี้เราเอาสั้นๆ ว่าเรามีพระพุทธ เรามีพระธรรม มีพระสงฆ์อยู่ในใจแล้ว ต่อจากนี้อุปัชฌาย์ก็จะได้บอกคาถา เหลือตาตาปัญจตาปันธานาย่างที่มีในร่างกายเรา ให้เราได้จดจำเอาไว้ตรงนี้ อ้าว ว่าตาม เกสา
เกสา
โลมา
โลมา
นะขา
นะขา
ทันตา
ทันตา
ตะโจ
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 ทันตา
ทันตา
นะขา
นะขา
โลมา
โลมา
เกสา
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 ลุกขึ้นยืน ตามพ่อหลวงไปข้างล่าง เดี๋ยวเณรก็ช่วยห่มผ้าอยู่ข้างล่าง พวกคนเดินนำตรงนี้ก่อน เดี๋ยวคนชายก็นุ่งห่มเรียบร้อยแล้วก็ลงมาเก็บ
อยู่ในนั้นนะ
จีวร มองไม่เห็น โอ้ย อะไร